ท่านท่านท่านตะกอนท่านสอนผมว่าให้รักหลักการประชาธิปไตยเราก็รัก
วันนี้วันนี้นะใจเย็นๆใจเย็นพวกเราเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะต้องต้องเข้าดูพวกเราพวกผู้นำสาธิต
เราต้องมีอุดมการณ์
นะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะ
ครับปรบมือให้หน่อยพวกเราปรบมือหน่อย ปรบมือหน่อย
ขออย่างเดียว ขออย่างเดียวอย่าเนรคุณขออย่างเดียว
อย่าเนรคุณ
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 พวกเราทำงานเพื่อชาติศาสนา
มันก็เหมือนกันหมดนะครับมันเพื่อชาติศาสนาไม่ต้องอ้างแล้วล่ะเรารู้ละ
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อน
ขออย่างเดียว
อย่าเนรคุณ
แล้ววันหน้านี่ วันวันวันหน้าเนี่ยคุณคุณคุณจะ คุณจะเนรคุณประยุทธ์ไหม
ผมเนี่ยคือวันนี้ผมทำงานเพื่อชาติ
โอ้เป็นคำถามนี่ แต่แต่ถามหน่อยว่ามันปรองดองได้ยังไงเนี่ยในขณะที่ณัฐวุฒิเนี่ยติดคุกอ่ะ เออแล้วคนอื่นไม่ติดอ่ะ
เคารพนะ
นะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก